นี่เป็นความเข้าใจเรื่องพื้นที่ แรงเงาคือแรงเงาคู่อันดับ x y ที่สอดคล้องกับอสมการข้อกำหนดทั้งหมดทั้ง4อสมการ ก่อนหน้านี้มีตัวอย่างอันหนึ่งก็คืออันเนี้ย เป้าวัตถุประสงค์คือ p เท่ากับ cx บวก 5y ข้อจำกัดก็คือ4อสมการเนี้ยนะ แล้วก็สังเกตดูอสมการที่เป็นเนื้อเป็นหนังคืออสมการที่1นะ กับอสมการที่2ตรงนี้ให้สังเกตเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับนะน้อยกว่าเท่ากับ12น้อยกว่าเท่ากับ8เนี่ย กราฟของอสมการในชุดแรกตรงนี้นะก็จะเป็น คือน้อยกว่าถ้าเป็นกราฟลักษณะเฉียงแบบนี้น้อยกว่าก็ให้จำเฉียงเฉียงเฉียงนอนนอนแบบนี้น้อยกว่าให้จำก็คือด้านล่าง ถ้ามากกว่าก็คือด้านบนนะ อันนี้จำแต่ว่ามัน จำเป็นหลักทั่วไปไม่ได้นะจำเฉพาะกรณีนี้ก็คือด้านล่างนะ น้อยกว่า12เนี่ยเส้น12คือเส้นที่1เนี่ยเส้นนี้เส้น12นะ เส้นอันที่1เนี่ยน้อยกว่าคือด้านล่าง นะ ส่วนอันที่น้อยกว่า8 8คือเส้นนี้ เส้นนี้ น้อยกว่า8ก็คือด้านล่าง ไปพูดถึง x มากกว่า0 y มากกว่า0นะ x มากกว่า0 y มากกว่า0มันบอกให้กราฟของเราคู่อันดับที่เป็นคำตอบของสมการอยู่ใน quadrant ที่1นะตัวนี้ไม่พูดถึงนะ เราพิจารณาเฉพาะ quadrant ที่1นั่นเองนะ เพราะฉะนั้น กราฟที่แรงเงากับ4สมการอันเนี้ยก็จะเป็นพื้นที่แรงเงา ที่อยู่ตรงนี้ ก็คือจะมันซ้อนทับกันทั้ง4สมการ แล้วก็คำตอบ x y ที่ทำให้เป้าหมาย ที่เป็นคำตอบนะก็คือที่เป็นจุดคู่อันดับที่อยู่ที่จุดมุมของพื้นที่แรงเงาเราก็ไปแทนในสมการเป้าหมายตรงนี้ แล้วก็ดูว่า x y ใดที่ทำให้ตัว p สูงสุดเราก็จะได้คำตอบ x y ใดทำ p ทำสุดก็ได้คำตอบก็แล้วแต่เป้าหมายนะอันนี้มีตัวอย่างทำให้ดูมาก่อนหน้านี้แล้วนั่นนี้นะ ทีนี้เราดูว่าถ้าสมการของเราเปลี่ยนไปนะสมมติเป็นสมการชุดเดิมนี่แหละแต่เปลี่ยนเฉพาะเครื่องหมายนะอย่างตัวแรกเนี่ย น้อยกว่าเท่ากับ12อันเดิมแต่ตัวอันต่อมาอันที่2เปลี่ยนเป็นมากกว่าเท่ากับ มากกว่าเท่ากับเพราะฉะนั้นพื้นที่แรงเงาที่เป็นคำตอบจะไม่ใช่ที่เดิมแล้วนะไม่ใช่ที่เดิม ไม่ใช่สีน้ำเงินตรงนี้แล้วนะไม่ใช่แล้วมันตรงไหนเราก็มาดูอันตรงนี้ สมการที่1เนี่ย น้อยกว่าเท่ากับ12คือที่1เนี่ยมันยังน้อยกว่านะน้อยกว่าเริ่มใหม่นะเริ่มใหม่เริ่มใหม่ น้อยกว่านะน้อยกว่า น้อยกว่า อันที่1น้อยกว่าคือพื้นที่แรงเงาทั้งหมดตรงนี้นะนี่เริ่มพิจารณาใหม่นะ คือมันน้อยกว่าก็คือพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้ ทั้งสองส่วนเลยนะทั้งสองส่วนตรงนี้ ทีนี้เราดูอีกเส้นหนึ่ง x บวก 2y มากกว่าเท่ากับ8คือเส้นตรงเส้นนี้ นะมากกว่าเท่ากับ8มากกว่าก็คือจะแรงเงาด้านบนตรงนี้ นะแรงเงาด้านบนทีนี้พื้นที่แรงเงาของเราเนี่ยตอนนี้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมใหญ่ๆตรงนี้ก็จากรูปที่1เนี่ยเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมใหญ่ๆตรงนี้ ทีนี้เส้นตรงเส้นตรงนี้ เส้นตรงเส้นนี้คือเส้นกำลังพิจารณาเนี่ยมันบอกว่ามากกว่า8เดิมมันน้อยกว่า8อันนี้บอกมากกว่า8นะเดิมน้อยกว่า8ก็จะมาแรงเงาพื้นที่ข้างล่าง ทีนี้บอกมากกว่า8ก็จะเป็นแรงเงาพื้นที่ข้างบนตรงนี้ เพราะฉะนั้นส่วนที่ซ้ำกันก็คือ จะเป็นพื้นที่ตรงนี้นะ ก่อนนี้หน้านี้ให้รหัสเลข1เลข2เลข3แล้วก็เลข4นะ น้อยกว่า12พิจารณาน้อยกว่า12ก็คือ1กับ2แรงเงา แล้วพอเอามากกว่า8คือสมการที่2ไปพิจารณามากกว่า8ก็จะเหลือพื้นที่อันที่2อันเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้น กราฟที่สอดคล้องกับอสมการชุดนี้ ก็จะเป็นพื้นที่ ชุด ที่2นะ เป็นพื้นที่ชุดที่2เป็นพื้นที่ชุดที่2เป็นพื้นที่แรงเงาอันที่2อันที่2นะ นี่อันที่1ไม่เกี่ยว ทีนี้ พอเป็นพื้นที่ชุดที่2เราต้องการทดสอบว่าคำตอบคือไหนคำตอบก็จะเป็นจุดมุมนะตรงนี้เป็นจุดมุมซึ่งมีเหลือแค่3มุมมันเป็นพื้นที่รูปสามเหลี่ยมก็เอาจุดมุม3มุมไปทดสอบในสมการจุดประสงค์นะจะเป็นแม็กหรือเป็นมินก็แล้วแต่โจทย์นะแล้วแต่โจทย์อันนี้มาอธิบายเพิ่มเติม เอาละต่อไปมาดู ย้อนใหม่ก็ได้ย้อนใหม่ เรามาดูตรงนี้เราเอาอันที่2ทิ้ง นะ เอามาเริ่มใหม่นะ ถ้าสมการมันเปลี่ยนไปอีกชุดหนึ่งเป็น 3x บวก 2y นะ 3x บวก 2y น้อย3x บวก 2y มากกว่านะ มากกว่าเท่ากับ12แล้วก็ x บวก 2y มากกว่าเท่ากับ8นะ x มากกว่า0 y มากกว่า0ถ้าเป็นอสมการกับ ข้อจำกัดเป็นชุดนี้ กราฟจะแรงเงาตรงไหน กราฟจะแรงเงาตรงไหน เหมือนเดิมเราพิจารณาเส้นที่1ก่อน พิจารณาเส้นที่1จากที่เราเคยพิจารณาแล้วนะเส้นที่1คือเส้นนี้ เส้นที่1เส้นนี้ เส้นที่1เส้นนี้เครื่องหมายมากกว่าเพราะว่ามันจะแรงเงาด้านบนนะ แรงเงาด้านบนเส้นที่1แรงเงาด้านนี้หมดเลย เส้นที่1เส้นที่1เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าพื้นที่ส่วนไหนก็ต้องบอกว่าพื้นที่ส่วนที่3กับส่วนที่4นะพื้นที่ส่วนที่3กับส่วนที่4 3กับ4 3 กับ 4 นะ1 2ไม่เกี่ยวนะเพราะมากกว่า12 12คือเส้นนี้ เส้นนี้เส้นนี้มากกว่าก็สีน้ำเงิน3กับ4 1 2ไม่เกี่ยว ทีนี้อีกอันหนึ่งมากกว่าเท่ากับ8นะฮะ8คือเส้นนี้ เส้นนี้ มากกว่านะขณะนี้เรามีพื้นที่2ส่วนคือ3กับ4ทีนี้พอเอาเส้นที่8มาพิจารณาปรากฏว่าเส้นที่8มันมากกว่าคือแรงเงาด้านบนเพราะฉะนั้นส่วนที่4เมื่อกี้3กับ4เมื่อกี้ส่วนที่4เมื่อเอาอันที่2มาจับเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ได้แรงเงาส่วนที่4ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ตัดส่วนที่4ทิ้ง ก็จะเหลือพื้นที่แรงเงา นะ ส่วนที่4ไม่เกี่ยว ก็จะเหลือพื้นที่แรงเงาเป็นรูปด้านบนนะด้านบนตรงนี้ นะคือพื้นที่เหลือพื้นที่อันที่3อันเดียวนะ ที่3อันเดียวพื้นที่ของมัน แล้วให้สังเกตว่าพื้นที่อันที่3เนี่ยจะเป็น รูปเปิดไปทางด้านบนนะฮะเป็นรูป3มุม มีมุม3มุมนะฮะ เปิดไปทางด้านบนเพราะฉะนั้น อันเนี้ยส่วนเนี้ยให้จำไว้เลยว่าส่วนเนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับอาสมการที่เป็นมากกว่าหมดเลย แล้วก็ จุดประสงค์ของมันก็จะต้องเป็นจุดประสงค์ที่เป็นต่ำเป็นมินนะแล้วคำตอบมันจะเป็นตรงนี้ มันจะไม่ใช่เป็นสูงนะ ส่วนที่ ถ้าพื้นที่แรงเงาอันที่1เนี่ย จุดประสงค์มักจะเป็นสูงส่วนพื้นที่แรงเงาอันที่2จุดประสงค์จะสูงหรือจะต่ำก็ได้มีคำตอบ แล้วก็ ส่วนแรงเงาอันที่3เนี่ยมันจะจุดประสงค์มันจะเป็นมินเป็นต่ำถ้าเป็นสูงมันจะไม่มีคำตอบ รายจำนี่คือชุด แรงเงา x y ที่สอดคล้องกับอาสมการที่มีเครื่องหมายมากกว่าทั้งหมดนะ หรือสมการอีกชุดหนึ่งให้ดูเป็นตัวอย่างชุดหนึ่ง 3x บวก 2y นะ มากกว่าเท่ากับ12และอีกอันหนึ่ง เป็น x บวก 2y น้อยกว่าเท่ากับ8นะ x มากกว่าเท่ากับ0 y มากกว่าเท่ากับ0นะ มากกว่าเท่ากับ0เนี่ยอันชุดสุดท้ายเนี่ยมันจะแรงเงาตรงไหนนะ อันนี้ลบก่อนนะ ลบลบลบ ชุดสุดท้ายจะแรงเงาตรงไหนเราก็มาดู ในสมการอันแรกเป็นเครื่องหมายมากกว่า12มากกว่า12เราก็ พื้นที่เรามีพื้นที่ส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 และส่วนที่ 4 เส้นแรกคือเส้นนี้ มากกว่า 12 มากกว่า 12 คือพื้นที่อันที่ 3 กับอันที่ 4 แรงเงา พอเอาอันสมการที่ 2 มาจับคือน้อยกว่า 8 คือเส้นนี้ เส้นตรงเส้นนี้ เส้นตรงเส้นนี้คือ x บวก 2y เท่ากับ 8 เส้นน้อยกว่า 8 คือแรงเงาส่วนที่ 4 ตรงนี้ เพราะฉะนั้นส่วนที่ 3 ไม่ได้โดนแรงเงาไปด้วย ส่วนที่ 3 ไม่ได้ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นส่วนที่ 4 อันนี้ก็จะเป็นคำตอบ คู่อันดับ x y ที่สอดคล้องกับชุดที่ 4 นะก็จะมีจุดมุม 3 มุม เราก็เอามุม 3 มุมนี้ไปทดสอบนะ ไปทดสอบจะเห็นว่าในอสมการที่มีอสมการอย่างเงี้ย มันจะแรงเงาแตกต่างกัน 4 ชุดขึ้นอยู่กับเครื่องหมายนะถ้าน้อยกว่า ทั้งหมดเลยก็จะเป็น ชิ้นที่ 1นะพื้นที่แรงเงาชิ้นที่ 1 ถ้าน้อยกว่าอันบนน้อยกว่า อันล่างมากกว่าก็แรงเงาชิ้นที่2นะชิ้นที่ 2 อันนี้ชิ้นที่ 1 อันนี้ชิ้นที่2นะถ้าข้างบนมากกว่า ทั้งคู่เลยก็แรงเงาชิ้นที่3เงาพื้นที่ชิ้นที่ 3 ส่วนที่ 3 นี้ถ้าด้านบนมากกว่านะข้างล่างน้อยกว่าตรงนี้ก็แรงเงาชิ้นที่4นะให้สังเกตว่า มัน แรงเงาในลักษณะอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเวลาเขียนกราฟแรงเงาตรงไหนแล้วก็สุดท้ายแล้ว ที่แรงเงาซ้ำซ้อนกันทั้ง4รูป5รูป6รูปก็แล้วแต่ต่อไปจะมีสมการมากขึ้นนี่นะส่วนไหนก็ค่อยพิจารณาไปทีละสมการสมการไปเรื่อยๆนะหาพื้นที่ที่ซ้ำแล้วก็หาจุดมุมจุดมุมจุดมุม จุดมุมเกิดจากการตัดของเส้นตรงให้หาเฉพาะ มุมของเส้นตรงให้หาจุดตัดเฉพาะ เส้นตรงที่เป็นมุมของที่แรงเงาเท่านั้นนะเส้นตรงอื่นที่มันตัดกันเกิดเป็นจุดถ้าไม่ได้เป็นมุมของส่วนที่แรงเงาก็ไม่ต้องไปเสียเวลาหานะ อันนี้เฉพาะตัวอย่างนี้ก็ เพิ่มความเข้าใจเพียงแค่นี้นะ